สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคอหวยและนักเสี่ยงโชคทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่องที่เราจะมาส่องแนวทางความรวยไปด้วยกันนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่หลายคนรอคอย เพราะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก แต่รักใครชอบใครไม่รู้ รู้แต่ว่าวันนี้เราต้องรักตัวเลขครับ วันนี้ภาพที่โชว์อยู่หน้าจอตอนนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นสำนักไหน ใช่ครับ เจ้าพ่อปากแดง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่หลายงวดที่ผ่านมาทำเอาแผงลอตเตอรี่สะเทือนมาแล้ว วันนี้ผมได้ใบแท้ส่งตรงมาให้ดูแบบชัดๆ เราจะมาเจาะลึกกันทีละตัวว่า งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ท่านให้ใจไปทางไหนครับ มาครับ เรามาดูที่ส่วนบนสุดของใบกันก่อนเลย จะเห็นตัวเลขขนาดใหญ่เด่นหรามาเลย นั่นคือเลข 8 ครับ ตามมาด้วยเลข 3 ตัวตรงกลางคือ 452 ตัวเลขชุดนี้ถือว่าเป็นเลขประธานของงวดนี้เลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าปีนี้เลข 8 เริ่มกลับมามีบทบาทอีกครั้ง ในทางสถิติเลข 8 มักจะมากับโชคลาภก้อนใหญ่ ส่วนชุด 3 ตัว 452 นั้น เป็นการวางตัวเลขที่ค่อนข้างสวยครับ มีทั้งเลขคู่และเลขคี่ผสมกันอย่างลงตัว ใครที่ชอบวิ่งหรือชอบรูด งวดนี้จดเลข 8 ไว้ในใจก่อนเลยนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกชุดย่อยกันบ้างครับ ทางเจ้าพ่อเขาแยกมาให้เราชัดเจนเลย 1. ฝั่งเลขเด่นคือเลข 8 มีเลข 3 ตัวคือ 728 ครับ ส่วนชุด 2 ตัวที่เน้นมาให้มี 82-28 84-48 และ 87-78 ครับ สังเกตนะครับว่างวดนี้เขาเน้นเลขคู่ค่อนข้างเยอะ ใครที่มีเลขในใจเป็นเลขคี่อาจจะต้องลองพิจารณาผสมดูนะครับ 2. ฝั่งเลขรองคือเลข 5 สำหรับใครที่เบื่อเลข 8 หรืออยากหาตัวกันไว้เลข 5 คือคำตอบครับ ชุด 3 ตัวให้มาคือ 965 ส่วนชุด 2 ตัวมี 52-25 53-35 และ 56-65 ครับ เลข 5 นี่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ มักจะมาเสียบในนาทีสุดท้ายเสมอ ลองดูนะครับ ว่าในบรรดาตัวเลขทั้งหมดนี้ มีเลขไหนที่ตรงกับความฝัน หรือเลขนำโชคของทุกท่านบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าให้ผมวิเคราะห์เสริมนะครับ ชุดที่น่าจับตามองที่สุดคือกลุ่มที่มีเลข 2 ประกอบอยู่ด้วย เพราะมันปรากฏทั้งในชุดเลขประธาน และชุดเลขเด่นเลขรองครับ ไม่ว่าจะเป็น 452 728 82 หรือ 52 เลข 2 อาจจะเป็นตัวสอดแทรกที่ทำให้หลายคนได้เฮในงวดนี้ก็ได้ครับ แต่อย่างที่บอกครับ การจัดชุดเลขเหล่านี้ ท่านสามารถสลับตำแหน่ง หรือกลับหน้าหลังได้ตามความเหมาะสม เพราะดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนถูกกับเลขตรง บางคนถูกกับเลขโต๊ด อันนี้แล้วแต่เทคนิคส่วนบุคคลเลยครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ผมอยากฝากไว้เป็นข้อคิดสักนิดหนึ่งครับ ตัวเลขที่ผมนำมาแชร์นี้ เป็นเพียงแนวทางและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร 100% ครับ ขอให้ทุกท่านเสี่ยงโชคกันอย่างมีสติ เอาแค่พอหอมปากหอมคอ ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและครอบครัวนะครับ เงินในกระเป๋าเรา เราต้องดูแลให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ขออวยพรให้แฟนรายการทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เป็นงวดมหาเฮง หยิบจับใบไหนก็ขอให้เป็นรางวัลใหญ่ รับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆ ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ